สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบฟบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกคนนะครับตอนนี้แมกบี้อยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็วันนี้ น้องต้นข้าวนะครับมีงานร้องเพลงที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็นนทบุรีกับกรุงเทพมันก็เป็นเขตติดต่อกันนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับทุกท่าน นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเพจนะครับของน้องต้นข้าวแล้วนะครับทุกท่าน ก็สำหรับ นะครับในวันนี้นะครับคิวงานแสดงนะครับ อัปเดตคิวงานแสดง 23 มกราคม 2569 เวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่ม งานปิดทองฝังลูกนิมิตตัดหวาย วัดบัวขวัญพระอารามหลวง ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี มาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะและพบกันนะครับพ่อพ่อแม่แฟนเพลงที่รักของหนู โอ้ FC คอมเมนต์มานะครับ ถ้า วันนี้ถ้าเจอพี่จีจี้อย่าลืมร้องเพลงสวยจนล้นให้เขาฟังสักหน่อยนะลูก นะครับ เห็นบอกมาแน่ อ้าวจริงเหรอครับถ้าจีจี้มา แล้วผมจะขอสัมภาษณ์เขาจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะรอดูนะครับ รอชมไลฟ์สดจาก FC ชลบุรีแล้วก็ แกะเพลงจำเลยรักหน่อยนะจ๊ะ สักท่อนพอเป็นกระใส ลูกทุ่งลูกกรุงหมอลำเอาให้ฉ่ำไปเลยสุปิยา แสงสีเสียงคงมาเต็มนะลูก เมื่อคืนปู่ดูไม่จบไฟเวทีแสงไม่พอตาลายเลย อ๋อเวทีเมื่อคืนใช่ไหม ลูกคือรูปภาพที่สวยงามที่สุดย่านีและครูนิวคือกรอบรูปที่ดี ถ้ารูปที่ไม่ใส่กรอบไปติดผนังคงไม่สวยงามเหมือนอยู่ในกรอบที่ดีที่มีคุณภาพ วันนี้รอฟังข่าวดีลูกสาวต้นข้าวไปพร้อมๆกันพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน ที่บ้านเตรียมฉลองแล้ว เราแสดงความยินดีกับลูกสาวนะคะ พ่อขอเป็นกำลังใจให้นะครับรอฟังข่าวดีของหนูไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรพ่อคนนี้จะจับมือหนูตลอดไปครับ ปูเสือรอตั้งแต่เช้าแล้วจ้าวันนี้เป็นวันที่พิเศษและยิ่งใหญ่จริงๆพ่อพ่อแม่จะมีความสุขมากที่สุด เลยเราจะชโยโห่ร้องไปพร้อมกันให้ดังกึกก้องทั่วฟ้าเมืองไทย รักเธอมากนะสุปิยา รักแบบไม่มีใครบังคับให้รักรักแบบซึมลึกชโยไปพร้อมกัน เลยจ้า รอติดตามชมจ้าหลานสาวคนเก่งวันนี้ รอลุ้นรางวัลด้วยจ้า <coughs> บุญรักษาพระคุ้มครองขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัยทั้งคณะมีพลังกายพลังใจที่แข็งแกร่ง ประสบความสำเร็จสูงสุด ใน สิ่งที่มุ่งหวังไว้นะคะลูก วันนี้ผลโหวตไทยรัฐจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พลังรัก ของแฟนเพลงหนูยังเหนียวแน่นล้นหลามเหมือนเดิมทุกคะแนนและทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่สุดแล้วนะคะลูก เสียดายมาถึงนนท์อีกแล้วแต่ยังอยู่ภูเก็ต อ๋อ FC ติด ภารกิจทำงานนะที่อื่น นนทบุรี อีกแล้วครับท่านยินดีกับชาวนนทบุรีด้วยครับ รอบนี้ได้มานนทบุรีอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ไทยรัฐอาจจะมาเซอร์ไพรส์ที่หน้าเวทีก็ได้ ก็เป็นไปได้ นะครับน่าจะเป็นไปได้นะครับ รอชมไลฟ์สดอยู่บ้านจ้ารอความสำเร็จของลูกสาวนะ แล้วก็รอฟังข่าวดีจากไทยรัฐ ที่สุดปี 2025 ไทยรัฐอวอร์ด 2025 ถ่ายทอดสด 23 มกราคมนี้ 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง YouTube ไทยรัฐนิวนะครับ ก็คือประกาศผลใช่ไหมนะครับว่าใครจะได้ที่ 1 อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ วันนี้ขอสุปิยาเสี่ยงเทียนด้วยครับ นี่นะครับผม รอฟังข่าวลูกสาวตอน 2 ทุ่มวันนี้อย่างใจจดใจจ่อ ขอเพลงคอยรักที่สถานีร้องใหม่นะ ขอบคุณครับ รอรุ้นข่าวดีของลูกและรับชมการแสดงของธิดาลูกทุ่งคนเก่งนะลูก เตรียมฉลองแชมป์ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมแล้ว ลูกต้นข้าวคนเก่ง เนี่ย FC บอกว่าแตกอีกแล้วแตกไหมทุกคนบอกว่าแตกแน่ๆเลยอยู่ในเมืองนะฮะ วันนี้คงเป็นวันพิเศษสำหรับหนูและ F แล้วก็ FC ทุกท่านทุกคนเลย จะรอดูทางไลฟ์สดนะจ๊ะวันนี้จะแต่งตัวแบบไหนรักนะสุริยา รอยยิ้มของหนูทำให้โลกสดใสขึ้นอีกเยอะเลย ชอบดวงตาดวงใจที่สุดเต้นดุกดิกดุกดิกน่ารัก จ้าตั้งหน้าตั้งตารอจ้า 3 ทุ่ม โอเคจ้าพรุ่งนี้วันหยุดไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานดึกกี่ทุ่ม ก็ได้สบายสบาย นี้ขอเป็นวันดีสำหรับต้นข้าวนะจะรุ้นท็อปโหวตเพื่อส่งต้นข้าวถึงจุดมุ่งหมายที่พ่อพ่อแม่ช่วยกันโหวตให้ต้นข้าว ถึงต้นข้าวจะไม่ชนะก็ขอต้นข้าวชนะใจพ่อพ่อแม่ก็พอต้นข้าวทั้งใจอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะทุกคน ผมเคยบอกไปแล้วว่าการโหวตไม่ได้มีผลอะไรกับศิลปิน นะครับไม่ได้มีผลเรื่องการงานอะไร นะครับ ใครได้ที่1ที่2ที่3ก็รับรางวัลไปส่วนใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยน้องต้นข้าวก็มีงาน เกือบเต็มเดือนตลอดนะครับ ก็แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาก็ว่าไปนะ เป็นแค่การโหวตครับทุกคนไม่ได้มีผลอะไรนะครับอย่าไปใส่ใจอะไรมาก ถ้าแพ้ก็อย่าไปพานหรืออะไรยังไงนะครับ ถ้าชนะมันก็ส่วนของเรื่องชนะนะครับก็ดีใจด้วยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากเรื่องการโหวตนะครับ รับทราบค่ะแม่จะคอยติดตามดู นะ สถาน บ้านแม่เมื่อคืนหนูเล่นได้ประทับใจมากๆเลยลูกเวลาหนูร้องเพลงก็ทำตาเต้นดุ๊กดิ๊กตามเนื้อเพลงหนูมีเสน่ห์มากค่ะ งานนี้พี่จีจี้จะให้อะไรน้องติดตามชมครับพ่อพ่อแม่แม่ โหวัดนี้สวยสวยงามมากขับรถบนทางด่วนเห็นประจำวัดบัวขวัญใช่ไหมพระอารามหลวงใช่ไหม ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระอารามหลวงเนี่ย นะครับ รอชมนะครับต้นข้าวคนเก่งเมื่อคืนร้องได้สุดยอดจริงๆ ที่งานมดแดงปริญญาเวอร์วันนี้ลุงก็รอชมทางไลฟ์สด และรอฟังโลกของผึ้งจากหนูด้วยเป็นกำลังใจให้ตลอดครับเวลา 2 ทุ่มก็จะรอเฮไปกับทุกๆท่าน กับประกาศผลไทยรัฐอวอร์ดวันนี้เตรียมเฮหน้าจอเลยครับ <coughs> ขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกๆเส้นทางนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอจาก FC จังหวัดแพร่ จะรอลุ้นรอเชียร์ลูกสาวหล่าแก้มป่องครับ ผมที่ว่ารอลุ้นก็คือ ธิดาลูกทุ่งตัวน้อยๆแก้มป่อง ของพ่อพ่อแม่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนนะครับ ต้องลุ้นนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะครับ อ๋อผลโหวตจะประกาศตอน 2 ทุ่ม ก็ตามนี้นะทุกคนนะครับ วัดบัวขวัญ นะครับทุกคน ก็สำหรับคืนนี้นะครับน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะ ร้องเพลงให้กับ FC ได้รับฟังกันนะครับ 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มแต่ว่าไอ้ผลประกาศทางไทยรัฐเนี่ย 2 ทุ่ม ก็พอดีแหละคือเขาประกาศก่อนที่น้องต้นข้าวจะร้อง ถ้าสมมติน้องต้นข้าวชนะเนี่ย ที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหแฟนเพลงดีใจกันมากเลยนะ เฮลั่นเลยแหละแต่ถ้าเกิดไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร นะครับอย่าไปคิดอะไรมากมาย อ่ะคราวนี้เรามาว่าถึงการ วางแผนการของเราเนาะทุกคนนะครับก็ แมกกาบี้เองก็ เมื่อคืนนะครับอยู่ที่สุพรรณนะครับตอนแรกว่าจะไปพักที่ในเมือง นครปฐมแต่เปลี่ยนใจมาพัก แถวแถวบางแค นะครับเพราะว่ามันอยู่ในเมืองหน่อยมันก็จะได้ใกล้กับนนทบุรี นะครับ อ่ะก็คิดว่าอยู่ที่นี่2 วัน นะครับอยู่ที่นี่2 วันนะครับ เพราะว่า23 24 25น่ะ25ไปชลบุรีแล้ว วันที่25น่ะ จริงๆผมก็อยากไปนะครับ ก็อยากไปอยู่นะครับแต่ต้องดูก่อนว่าจะไปยังไง ขึ้นรถตู้ไปหรือรถทัวร์ไปหรืออาศัยรถใครไปอะไรยังไงแต่ว่าผึ้งน้อยน่ะ ผึ้งน้อยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ผึ้งน้อยเขาไปรออยู่ชลบุรีมั้ง นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองหารถดูก่อนนะครับ ถ้าได้ไปก็จะไป เพราะว่าวันที่26 27เนี่ยน้องหยุด ผมจะได้กลับไปทำโรงทานที่บ้าน นะครับแต่ถ้าเกิด25ผมไปไม่ได้ผมก็จะกลับที่กำแพงเพชรเลย นะครับตอนนี้ก็ตัดสินใจอยู่ นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ